Kharkov คือเมืองยิ่งใหญ่ในยูเครน ปัจจุบันมีผู้คนกว่า 1.5 ล้านคนอาศัยอยู่ที่นั่น ประวัติศาสตร์ของ Kharkov เต็มไปด้วยการศึกษา วัฒนธรรม และความสวยงาม แต่ประวัติของดินแดนแห่งนี้ก็มีด้านมืดหดหู่ด้วยเหมือนกัน ในสงครามโลกครั้งที่2 Kharkov ได้ถูกระเบิดอย่างหนักและรุนแรงมากอยู่หลายครั้ง ในปัจจุบันยูเครนและรัสเซียก็รบกันในเมือง Kharkov อีกครั้งหนึ่ง แม้ว่าศึกสงครามระหว่างยูเครนและรัสเซียจะส่งผลสำคัญต่อโลกใบนี้ แต่ความยิ่งใหญ่ของการแย่งชิงกันนั้นไม่สามารถเปรียบเทียบได้กับเหตุการณ์ของสงครามโลกครั้งที่2ในปี 1942 ทั้งสองฝ่ายซึ่งก็คือกองทัพเยอรมันและกองทัพแดงพร้อมที่จะเปิดฉากการรบราฆ่าฟันกันด้วยกองกำลังทหารและกองทัพรถถังของแต่ละฝ่าย ในวิดีโอของวันนี้เราจะมาดูกันว่าเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นใน Kharkov บ้าง เราจะเรียนรู้อะไรได้บ้างจากยุทธการอันยิ่งใหญ่นั้น ในฤดูใบไม้ผลิของปี 1942 ทั้งผู้นำเยอรมันและโซเวียตมองว่ากองทัพของตนเกือบเอาชนะฝ่ายตรงข้ามได้ในการรบของสงครามระหว่างสตาลินและฮิตเลอร์ พวกเขาจ้องดูแผนที่ของแนวหน้าจากเลนินกราดในทิศเหนือจรดไครเมียในทิศใต้เป็นระยะทางกว่า 1,700 กิโลเมตร และแล้วผู้นำทั้งสองฝ่ายก็สรุปได้ว่าเขตแดนที่ดีที่สุดสำหรับการรุกหน้าของกองทัพตัวเองก็คืออิซูม Kharkov และดอนบัส ฮิตเลอร์ สตาลิน และนายพลทหารของทั้งสองฝ่ายมองว่าเขตแดนนั้นสามารถใช้ได้เพื่อการรุกหน้าของรถถังและกองทัพ ซึ่งสามารถเอาชนะและทำลายล้างฝ่ายตรงข้ามให้เสียหายอย่างหนักได้ เหตุผลที่ทำให้ทั้งสองฝ่ายคิดแบบนั้นก็คือ อุตสาหกรรมที่สำคัญของดอนบัสในยูเครน และบ่อน้ำมันที่คอคาซัส รวมถึงพื้นที่ราบอันกว้างใหญ่ของอิซูม Kharkov และดอนบัส จุดสำคัญที่ทำให้ทั้งสองฝ่ายเห็นโอกาสที่จะทำลายล้างข้าศึกและคนจำนวนมาก คือแนวรบที่ล้ำเข้าไปในเมืองอิซูม ซึ่งกองทัพแดงสร้างขึ้นมาในช่วงเวลาต้นปี 1942 โดยการรุกตอบโต้ครั้งใหญ่ของสตาลิน ในเดือนมีนาคมและเมษายน นายพลโซเวียตวางแผนที่จะโจมตีกองทัพเยอรมันที่ Kharkov และคราสโนกราดด้วยทหารเป็นจำนวนมาก พวกเขาอยากจะตีวงล้อมเมืองใหญ่ Kharkov และทำลายล้างข้าศึก เพื่อที่จะยึดครองเมืองคราสโนกราดซึ่งเป็นศูนย์กลางของเส้นทางส่งเสบียง ที่กองทัพเยอรมันต้องใช้สำหรับการบำรุงรักษากองกำลังของทหารเยอรมันที่ยูเครนทั้งหมด ผู้นำเยอรมันอย่างฮิตเลอร์ ฮัลเดอร์ และฟอนบ็อกวางแผนที่จะทำลายศัตรูในเขตแดนอิซูมและ Kharkov เช่นเดียวกัน พวกเขาอยากจะให้กองทัพที่ 6 ที่อยู่ภายใต้การบัญชาการของพาวลุสโจมตีจากสลาวิอันสก์ไปทางทิศเหนือ ไปรวมตัวกับกองทัพพันซที่ 1 และกองทัพที่ 17 ที่อยู่ภายใต้การบัญชาการของฟอนไคลสต์ที่เมืองอิซูม กองทัพของฟอนไคลสต์ควรที่จะโจมตีจากบาลาเคลียไปทางทิศใต้ การเคลื่อนพลแบบนี้จะทำให้กองทัพแดงที่อยู่ในอิซูมติดกับดักด้วยการตีวงล้อมของฝ่ายเยอรมัน ในเดือนพฤษภาคม 1942 การวางแผนของผู้นำเยอรมันและโซเวียตที่จะให้ทหารมากกว่า 1 ล้านนายและรถถังกว่า 2,000 คัน เตรียมตัวให้พร้อมที่จะออกศึกหนัก ในวันที่ 12 พฤษภาคม กองทัพแดงได้เปิดฉากการรบครั้งใหญ่นี้โดยการโจมตีของทหาร 650,000 นาย ช่วง 6:30 ปืนใหญ่จำนวน 13,000 กระบอกได้ยิงเข้าใส่แนวรบของฝ่ายเยอรมันทำให้เกิดการสูญเสียและไฟไหม้ลุกลามไปหลายจุด ช่วงแรกของแผนการนี้กองทัพแดงประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี ด้านทางทิศใต้กองทัพที่ 6 ของฝ่ายโซเวียตสามารถเอาชนะแนวรบของฝ่ายเยอรมันได้อย่างง่ายดายโดยที่กองทัพแดงปฏิบัติตามกลยุทธ์ทางทหารใหม่ ซึ่งให้เน้นไปทางกองพลยานเกราะการใช้ปืนใหญ่และการใช้เครื่องบินในการทิ้งระเบิด เพื่อเปิดช่องทางให้ทหารโซเวียตรุกหน้าได้ กองทัพแดงภายใต้การบัญชาการของโกรดนียันสกีและบอบคินนั้นเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วจนสามารถยึดครองจุดสำคัญในคราสโนกราดได้ทำให้พวกเขาบรรลุเป้าหมายหลักได้ภายในวันที่ 15 พฤษภาคม ด้านทางทิศเหนือกองทัพที่ 21 28 และ 38 ของฝ่ายโซเวียตไม่ได้มีโชคดีขนาดนั้น กองทัพเหล่านี้ทำหน้าที่ในการตีวงล้อมกองทัพเยอรมันในเมือง Kharkov ในช่วงแรกพวกเขาก็สามารถรุกหน้าได้แต่ต่อมาฝ่ายเยอรมันเพิ่มกำลังพลที่แนวป้องกันทำให้กองทัพแดงไม่สามารถปิดวงล้อมรอบเมือง Kharkov ได้ มากไปกว่านั้นกองอากาศที่ 4 หรือ Luftflotte 4 พร้อมด้วยเครื่องบินเยอรมัน 600 ลำมาถึงสมรภูมิรบเหมือนกัน และเขาโจมตีรถถังทหารและรถยนต์จำนวนมาก สถานการณ์แบบนั้นทำให้นายพลเยอรมันเห็นโอกาสที่จะตีวงล้อมกองทัพแดงทั้งหมด ซึ่งกำลังจะโจมตีและเข้าไปสู่กับดักของฝ่ายเยอรมันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง วันที่ 17 พฤษภาคมกองทัพเยอรมันเริ่มทำการรุกโต้ตอบ ยุทธการนี้นายพลเยอรมันเรียกมันว่าฟรีเดริคุส กองทัพพันซที่ 1ใต้การบัญชาการของฟอนไคลสต์จะเป็นหัวหอกในการรุกครั้งนี้ กองทัพนี้ประกอบไปด้วยกองพลยานเกราะ 3 กอง และกองพลทหารราบ 15 กอง การรวมตัวของกองกำลังทั้งสองนี้แสดงให้เห็นว่าแวร์มัคท์กำลังจะเข้าสู่การรบใน Kharkov กับกองทัพที่แข็งแกร่งจริงๆ กองทัพพันซที่ 1 จะโจมตีกองทัพที่ 9 ของฝ่ายโซเวียต ซึ่งป้องกันแนวรบที่ล้ำเข้าไปในทางทิศใต้ เครื่องบินรบและปืนใหญ่ของเยอรมันทิ้งระเบิดใส่เข้าสู่แนวหน้าของกองทัพแดงจำนวนมหาศาล รถถังเยอรมันจึงเอาชนะแนวตั้งรับของโซเวียตได้อย่างง่ายดาย ภายในวันแรกของการรุกหน้ากองพลยานเกราะของฝ่ายเยอรมันก็สามารถเคลื่อนพลถึงเมืองบาเวนโคได้ กองทัพเยอรมันที่ 17 ก็ประสบความสำเร็จในการโจมตีของตนเช่นเดียวกัน กองทัพที่ 17 เริ่มการรุกหน้าที่เมืองสโลวยันสก์เข้าสู่ทางทิศเหนือข้างๆแม่น้ำโดเนตสก์เนื่องจากพวกเขาต้องการยึดสะพานข้ามแม่น้ำการรุกตอบโต้ของกองทัพเยอรมันที่กล่าวมาข้างต้นส่งผลทำให้กองทัพแดงเข้าสู่ภาวะของความโกลาหลเป็นอย่างมาก ไม่นานนักทหารเยอรมันก็สามารถยึดครองสะพานข้ามแม่น้ำดอนเนตส์ได้ รวมทั้งยังทำลายคลังกระสุนและค่ายกองบัญชาการได้ด้วย ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่ากองทัพแดงกลุ่มใหญ่ที่อยู่ทางด้านทิศตะวันตกของการโจมตี พวกเขากำลังจะติดกับดัก ผู้นำโซเวียตไม่สามารถควบคุมกองทัพได้ เพราะว่าสายสื่อสารก็ถูกทำลาย รวมถึงกระสุนและน้ำมันของกองทัพแดงกำลังจะหมดลง การตัดสินใจของผู้นำอย่างสตาลิน ครุสเชฟ และทิโมเชนโกที่บัญชาการกองทัพแดงกลุ่มนั้นก็ไม่ค่อยเป็นประโยชน์สำหรับสถานการณ์ของทหารโซเวียตเช่นกัน กองทัพที่ 6 ของฝ่ายโซเวียตจึงพยายามรุกหน้าไปทางด้านทิศตะวันตกเพิ่มอีกแทนที่จะหันมาและเคลื่อนพลไปทางทิศตะวันออก เพื่อยับยั้งกองทัพเยอรมันที่กำลังจะปิดวงล้อมรอบๆพวกเขา มากไปกว่านั้นนายพลโซเวียตสั่งกองหนุนของกองทัพแดงในบริเวณนั้นให้เคลื่อนไหวในทางทิศตะวันตกด้วยเหมือนกัน ในวันที่ 20 พฤษภาคม กองพลยานเกราะของฝ่ายเยอรมันสามารถยึดครองเมืองโปรโตพอฟคาและทุกสะพานข้ามแม่น้ำของดอนเนตส์ได้ ซึ่งกองทัพแดงต้องใช้เพื่อส่งเสบียงให้กองทัพที่อยู่ทางด้านทิศตะวันตกของแม่น้ำนั้น เหตุการณ์ในครั้งนี้ส่งผลให้นายพลโซเวียตเข้าใจว่าพวกเขาอยู่ในวิกฤตครั้งใหญ่ พวกเขาจึงสั่งกองทัพแดงให้หันหลังกลับไปสู่แม่น้ำดอนเนตส์แต่คำสั่งนี้มาช้าไปมากแล้ว กองทัพแดงที่คิดว่ายุทธการของตนประสบความสำเร็จในการรุกหน้า ก็กลายเป็นสับสนที่พวกเขาต้องล่าถอยในตอนนี้ ทหารและรถถังของฝ่ายโซเวียตจึงสร้างขบวนรถให้ติดและไม่สามารถขยับได้ ส่งผลให้พวกเขาเป็นเหยื่อดีๆนี่เองสำหรับเครื่องบินรบเยอรมัน รวมถึงไม่สามารถตอบโต้ต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้นายพลเยอรมันดูออกว่าฝ่ายตรงข้ามเป็นอัมพาตชั่วขณะและเต็มไปด้วยความกลัวความตื่นตกใจ พวกเขาจึงสั่งกองทัพที่ 6 ในเมือง Kharkov รุกหน้าไปทางทิศใต้ และรวมตัวกับกองพลยานเกราะที่ 14 ในเมืองบาลาคลีย ในวันที่ 22 พฤษภาคม กองทัพเยอรมันสามารถดำเนินการตามแผนการได้สำเร็จ ส่งผลให้กองทัพแดงในเขตแดนอิซูม Kharkov และดอนบัสติดกับดัก กองทัพเยอรมันก็ปิดวงล้อมนั้นอย่างกับปิดประตูตีแมว พวกเขามุ่งมั่นอยู่กับการทำลายล้างกองทัพแดง ซึ่งอยู่ในกับดักของเขา ซึ่งการรบแบบตีวงล้อมข้าศึกและทำลายล้างพวกเขา ทั้งหมดเรียกว่าการรบแบบ Kesselschlacht ซึ่งเป็นชื่อในภาษาเยอรมัน สถานการณ์แบบนี้เป็นเป้าหมายหลักของการรบแบบเคลื่อนพลที่กองทัพเยอรมันดำเนินการได้อย่างชำนาญ หลังจากที่กองทัพเยอรมันสามารถตีวงล้อมกองทัพแดงในเขตแดนอิซูมและดอนบาสได้แล้ว แวร์มัคท์พร้อมที่จะดำเนินการขั้นต่อไปของยุทธการนี้ รถถังไฟเยอรมันก็ได้เริ่มโจมตีตรงศูนย์กลางของวงล้อม กองพลยานเกราะของแวร์มัคท์จึงหันไปทางทิศตะวันตกและเคลื่อนไหวไปทางด้านหลังของกองทัพแดง แม้ว่าทหารโซเวียตจะติดอยู่ในกับดักอันน่าหดหู่ แต่พวกเขาก็ยังไม่ยอมแพ้ กองทัพแดงภายในวงล้อมเลือกที่จะสู้จนเลือดหยดสุดท้าย ทหารโซเวียตบางนายวิ่งฝ่าแนวรบของฝ่ายเยอรมันที่เต็มไปด้วยปืนกลโดยไม่คำนึงถึงชีวิต ซึ่งสามารถยิงทหารโซเวียตให้ตายได้อย่างง่ายดาย เนื่องจากกองทัพแดงมีรถถังจำนวนมาก ซึ่งติดอยู่ในวงล้อมทำให้พวกเขาสามารถฝ่าวงล้อมออกมาได้บ้าง แต่กองยานเกราะของฝ่ายเยอรมันสามารถไล่ล่าข้าศึกได้อย่างรวดเร็วและเฉียบขาด พวกโซเวียตไม่มีทางหนีรอดได้เลย วันที่ 26 พฤษภาคม กองทัพเยอรมันกระชับวงล้อมไปได้มากแล้ว คนกลุ่มใหญ่ในกองทัพแดงอยู่ภายในพื้นที่เพียงแค่ 20 ตารางกิโลเมตรเท่านั้น และถูกโจมตีจากทุกทิศทุกทาง นายพลเยอรมันฟอนบกบรรยายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดังนี้ บกเขาอยู่ที่จุดชมวิวและเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด นายพลน้อยคนนักจะสามารถเห็นสถานการณ์แบบนี้ เหตุการณ์ที่ทหารจำนวนมากติดอยู่ในวงล้อมและยืนชิดติดกันจนไม่สามารถขยับได้ น่านฟ้าเต็มไปด้วยเครื่องบินรบเยอรมันที่ทิ้งระเบิดใส่ข้าศึก พร้อมด้วยปืนใหญ่ 1,000 กระบอกยิงใส่กองทัพแดงด้วยเหมือนกัน ทุกๆกระสุนที่ยิงออกไปและระเบิดทุกลูกไม่ได้เสียเปล่า ศัตรูของกองทัพเยอรมันไม่มีโอกาสที่จะสู้กลับได้เลย เขตแดนที่กองทัพแดงไล่กองอาศัยอยู่ถูกไฟไหม้และลุกลามไปหมดแล้ว กองทัพแดงไล่กองกำลังจะสูญหายไปจากโลกใบนี้ เหตุการณ์ลักษณะนี้เป็นจุดแข็งของการรบแบบเยอรมัน ในประวัติศาสตร์โลกมีนายพลไม่กี่คนที่จะสามารถประสบความสำเร็จได้เหมือนเฟเดอร์ฟอนบกและกองทัพเยอรมันของเขาในตอนนั้น นายพลบกอายุ 61 ปีแล้วก็จริง แต่ความสำเร็จนี้ทำให้เขารู้สึกเหมือนกลับไปเป็นหนุ่มอีกครั้ง เขาตกอยู่ในความเพ้อฝัน ซึ่งมีชื่อของตนจารึกในหน้าประวัติศาสตร์เป็นตำนาน เช่นเดียวกันกับต้นแบบของเขา และวีรบุรุษเยอรมันอย่างฟรีดริชเดอ โกรเซ มอลกา และบลูเชอร์ วันที่ 28 พฤษภาคม 1942 การรบที่สองใน Kharkov จบลงแล้ว กองทัพเยอรมันสามารถจับกุมทหารเชลยศึก 240,000 นาย รวมถึงนายพลโซเวียตหลายคนอย่างคอสเตนโค พอตลัส และบอบคิน รถถังโซเวียต 1,200 คัน และปืนใหญ่ 2,600 กระบอกจะตกอยู่ในเงื้อมือของกองทัพเยอรมันเหมือนกัน กองกำลังแวร์มัคท์มีชัยชนะครั้งนี้ได้ เนื่องจากนายพลเยอรมันอย่างมาคันเซน ฟอนบ็อก และไคลสต์พวกเขาสามารถวางยุทธการใน Kharkov ได้อย่างเฉียบขาด แต่เหตุผลหลักที่ทำให้ความสำเร็จนี้เกิดขึ้นได้ก็คือความแข็งแกร่ง ความกล้าหาญและความสามารถของทหารเยอรมันนั่นเอง แต่ถึงอย่างไรพวกเขาก็มีโชคดีด้วยเหมือนกัน เพราะว่ากองทัพแดงช่วยเหลือให้ฝ่ายเยอรมันมีชัยชนะในครั้งนี้ได้ โดยที่พวกเขาสร้างแนวรบที่ล้ำเข้าไปในอิซูม และไม่สามารถตอบโต้ต่อการรุกหน้าของกองทัพเยอรมันที่ตีวงล้อมทหารโซเวียตได้ หลังจากที่การรบครั้งนี้จบลง นายพลของเยอรมันที่ชื่อไคลสต์กล่าวว่าสมรภูมิรบที่ Kharkov แสดงให้เห็นถึงความโหดร้ายของการสู้รบระหว่างทั้งสองฝ่าย พื้นที่ชุ่มนองเต็มไปด้วยเลือดสีแดง ทั้งยังเต็มไปด้วยศพของทหารและข้าศึกจนเราไม่มีทางเดิน นายพลของเยอรมันต้องยอมรับว่ากองทัพแดงสามารถต่อสู้อย่างหนักหน่วง ทารุณและกล้าหาญในการรบครั้งนี้ เนื่องจากกองทัพเยอรมันรบชนะใน Kharkov และไครเมีย แสดงให้เห็นว่าฝ่ายเยอรมันเปิดฤดูกาลรบของปี 1942 ได้อย่างสมบูรณ์ ฮิตเลอร์จึงเห็นโอกาสที่จะสั่งแวร์มัคท์โจมตีสหภาพโซเวียตด้วยความทะเยอทะยานของเขาเอง ดังนั้นฮิตเลอร์จึงสร้างยุทธการที่เรียกว่า Fall Blau ขึ้นมา โดยมีเป้าหมายที่จะยึดครองเขตแดนเคาคาซัสที่เต็มไปด้วยบ่อน้ำมันที่สำคัญ รวมถึงการทำลายกองทัพแดงที่เขตแดนสตาลินกราดริมแม่น้ำโวลกา กองทัพเยอรมันเริ่มประสบความสำเร็จได้อย่างยิ่งใหญ่ใน Kharkov และไครเมีย ช่วงเดือนพฤษภาคมและมิถุนายน 1942 ทำให้พวกเขามีความมั่นใจ มีแรงกระตุ้นและแรงผลักดันอย่างมาก เหตุการณ์ของปี 1942 ที่คลี่คลายในสตาลินกราดและเคาคาซัสจะไม่เป็นไปตามที่ทหารเยอรมันคาดหวังไว้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในการรบในครั้งนั้นจะเป็นหัวข้อพูดคุยสำหรับวิดีโอใหม่ในครั้งถัดไป ผมกำลังจะเตรียมวิดีโอที่พูดถึงยุทธการนั้นอย่างละเอียดอีกครั้ง คุณผู้ฟังสนใจยุทธการและการรบครั้งไหนเป็นพิเศษ สามารถแสดงความคิดเห็นใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ หากมีโอกาสผมจะทำวิดีโอเรื่องที่ท่านสนใจ ขอบคุณครับที่รับชมวิดีโอของความลับจากอีกโลก